ทดสอบการสั่นนะครับ มือผมถือไว้อย่างนี้เลยนะ
สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับตามสัญญาเลยนะครับ เป็นคลิปที่จะนำตัว GoPro สิบ แล้วก็ตัว GoPro เก้า นะครับมาเปรียบเทียบกันในหลาย ๆ ด้านนะครับ จริง ๆ แล้วตอนนี้ GoPro เก้า ก็ยังมีขายอยู่นะ ช่วงแรกนะครับตัว GoPro เก้า เนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งห้าเก้าเก้าเก้า นะครับ เกือบ หมื่นหกพัน นะ ขาดบาทเดียวเอง แต่ว่าตอนนี้นะครับราคาลดลงมาเหลือ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาตัวกล้อง Action Cam ที่ราคาเนี่ยไม่เกิน หมื่นห้าพัน ไอตัว GoPro เก้า นะครับ ในความคิดของผมเองนะ ก็ยังน่าใช้อยู่นะครับ เพราะว่าทุกฟังก์ชันเนี่ยก็มีเกือบครบเหมือนกับตัว GoPro สิบ เลยนะ ส่วนตัว GoPro สิบ ครับเพิ่งออกมาใหม่สดๆร้อนๆนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันทีละตัวเลยนะครับสำหรับตัว GoPro เก้า แล้วก็ GoPro สิบ นะครับ ก็ทั้ง สอง ตัวนี้นะครับสามารถที่จะถ่ายความละเอียดวิดีโอได้สูงสุดเนี่ยขึ้น ห้า เค แล้วนะครับ แต่ว่าตัว GoPro เก้า เนี่ยจะเป็น ห้า เค สามสิบ frame rate นะครับ ส่วนตัว GoPro สิบ เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าจุดสาม เค หกสิบ frame rate นะครับ ผมจะตั้งทั้งตัว เก้า แล้วก็ตัว สิบ เนี่ยให้มันอยู่ในไฟล์วิดีโอที่เท่ากันนะครับ ก็คือ ห้า เค แล้วก็ ห้าจุดสาม เค แต่พวกตัว frame rate ไอ เอส โอ White Balance อะไรต่างๆ มุมภาพนะครับ ผมจะตั้งให้เหมือนกันให้หมดเลย จะลองดูซิว่า ห้าจุดสาม เค กับตัว ห้า เค ของตัว GoPro เก้า เนี่ยมันแตกต่างกันเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ ไปดูภาพวิดีโอที่ผมไปเก็บมากันเลยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เรื่องของการสั่น Hyper Smooth สามจุดศูนย์ ที่อยู่ในตัว GoPro เก้า แล้วก็ Hyper Smooth สี่จุดศูนย์ ที่อยู่ในตัว GoPro สิบ นะครับ แตกต่างกันยังไง ถ้าพูดอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเกิดเราถ่ายวิดีโอแบบธรรมดานะครับ ถ่ายวิดีโอแบบเอ่อ แอคชั่นทั่วไปเลยนะครับ ก็ สามจุดศูนย์ หรือว่า สี่จุดศูนย์ เนี่ย เท่าที่ผมดูแล้วเนี่ย แทบไม่แตกต่างกันเลยนะครับ ก็กันสั่นได้ดีทั้งคู่เลย แต่มันจะไปแตกต่างตรงคนที่เน้นเรื่องของการ live stream นะ ตัวนี้ตัว GoPro สิบ นะครับ ที่เป็น Hyper Smooth สี่จุดศูนย์ เนี่ย สามารถที่จะเปิดกันสั่นในตัว Live Stream ได้นะครับ แต่ว่าตัว GoPro เก้า เนี่ย ไม่สามารถที่จะเปิดกันสั่นได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเอา GoPro เนี่ยไป live stream บ่อยๆนะครับ ก็ แน่นอนครับ Hyper Smooth สี่จุดศูนย์ เนี่ย สามารถช่วยเพื่อนๆได้แน่นอนนะครับ ก็เรื่องของการถ่าย Slow Motion นะครับ ตัวของ Hyper Smooth สี่จุดศูนย์ นะครับ เขาสามารถที่จะทำการสั่นได้แล้ว เวลาเรา dolly หรือ move เร็วๆ หรือพุ่งเข้าหาตัววัตถุ แล้วก็ถ่าย slow ด้วยเนี่ย มันจะช่วยกันสั่นได้นะครับ หรือว่าเราวิ่งถ่ายฟุตก็ตามนะ มันจะช่วยกันสั่นได้ เออ อันเนี้ยน่าสนใจนะครับ เพราะว่าตัว GoPro เก้า เนี่ย ถ้าเกิดเราถ่ายตัว slow motion เราก็อาจจะต้อง dolly แค่นี้ หรือว่าอยู่เฉยๆนะครับ อ่า แบบนี้ถ้าเกิดวิ่งตามเนี่ย ฟุต slow motion อาจจะไม่ค่อยสวย อาจจะมีโยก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 อย่างนี้นะ แต่พอเป็นตัว Hyper Smooth สี่จุดศูนย์ ของ GoPro สิบ เนี่ย เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะวิ่งตามเด็ก วิ่งตามสุนัข วิ่งตามแมวได้เลย แล้วก็ถ่ายแบบ slow motion นะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะเปิด Hyper Smooth หรือว่าระบบการสั่นได้นะ อันเนี้ย อันเนี้ยผมถือว่าดีเลยสำหรับตัว GoPro สิบ นะครับ
ทดสอบกันสั่นนะครับ มือผมถือไว้อย่างนี้เลยนะ ประมาณนี้ <laughs> นี่ครับกล้องยกไปยกมานะ
ก็สำหรับคนที่ต้องการนำตัวไฟล์วิดีโอของ GoPro เนี่ยไปทำสีต่อให้มันดูแปลกแล้วก็แตกต่างจากคลิป GoPro ของคนอื่นนะครับ อยากจะมีสีเป็นของตัวเองเนี่ยก็สามารถที่จะถ่ายไฟล์แฟลชได้นะครับ แล้วก็เนี่ยอย่างผมเนี่ยถ่ายเป็นไฟล์แฟลชมานะครับ แล้วก็โยนลงตัว Final Cut นะครับ แล้วก็ปรับแสงก่อน พอปรับแสงเสร็จ ผมก็เริ่มโยน LUT นะครับของ Final Cut เนี่ยเข้าไปที่ตัวไฟล์ GoPro แล้วก็แต่งแสงแต่งสีเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ เราก็ได้ไฟล์วิดีโอ GoPro ที่ไม่เหมือนใครแล้วนะครับ เราก็สามารถทำเป็นแนวสไตล์ของตัวเองได้เลย อันนี้ก็ถือว่าดีสำหรับคนที่อยากได้ไฟล์วิดีโอที่สีแปลกแล้วก็แตกต่างหรือว่าสีที่มันสวยกว่าที่เขาให้มานะครับ ก็ตัวทั้ง GoPro เก้า แล้วก็ GoPro สิบ เนี่ยมีโปรไฟล์สีแบบแฟลชมานะครับสำหรับคนที่อยากถ่ายสีจืดแล้วก็ไปแต่งสีเพิ่มนะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราได้ออกมานอกสถานที่นะครับ เพื่อทดสอบเสียงไมค์ของตัว GoPro เก้า แล้วก็ตัว GoPro สิบ นะครับ เสียงที่ได้ยินนะครับ เป็นเสียงที่มาจากไมค์สามตัวเหมือนเดิมนะครับ ทั้ง GoPro เก้า แล้วก็ GoPro สิบ เสียงก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เป็นสถานที่เอ่อเป็น outdoor นะครับ ที่มีเสียงลมเสียงบรรยากาศทั่วไปอ่าเสียงได้ยินประมาณนี้นะครับ ระยะถือก็สุดแขนแบบนี้นะครับ เป็นระยะเซลฟี่นะ อันนี้คือเสียงที่มาจากทางกล้องหน้านะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเสียงที่มาจากทางกล้องหลังนะครับ ก็มันมีไมค์สามจุดเนาะ นี่ครับ เสียงที่มาจากทางด้านหลังครับ ก็จะประมาณนี้นะ อืม เสียงทั้งสองตัวนะครับ ทั้งตัว GoPro เก้า แล้วก็ตัว GoPro สิบ เนี่ยไม่มีตัวไหนได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ เพราะว่าไมค์ยังเป็นชุดเดิมอยู่ครับ ตัว GoPro สิบ กับตัว GoPro เก้า เนี่ยภาพนิ่งเนี่ยจะเริ่มแตกต่างกันแล้วนะครับ ตัว GoPro เก้า เนี่ยไฟล์ภาพนิ่งนะครับอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านเมกะพิกเซล ส่วนตัว GoPro สิบ เนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบสาม ล้านเมกะพิกเซลนะครับ ส่วนโหมดต่างๆที่เขาให้มายังคงมีเหมือนเดิมนะครับ อย่างเช่นโหมดถ่ายภาพแบบ Standard ถ่ายภาพแบบไฟล์ RAW ถ่ายภาพแบบ เอช ดี อาร์ แล้วก็ถ่ายภาพแบบ Super Photo นะครับ ทั้งสองตัวนี้สามารถที่จะทำได้เหมือนกันเลยนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูชิป จี พี ทู นะครับเรื่องของความลื่นไหลนะอันนี้ผมจะถ่ายภาพนิ่งนะครับตัว GoPro เก้า เนี่ยก็คือ เอช ดี อาร์ นะครับส่วนตัว GoPro สิบ ก็ เอช ดี อาร์ โหมดเดียวกันเลยนะครับ ตั้งค่าทุกอย่างเหมือนกันรวมกดถ่ายรูปพร้อมกันนะครับ GoPro สิบ นะครับเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะตัว GoPro เก้า ยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้คือตัว GoPro สิบ ที่เรากดไปนะครับแล้วก็อันนี้คือตัว GoPro เก้า นะ เดี๋ยวผมจะกดถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ช้ากว่าเยอะเลยนะครับอ่ะอันนี้ผมจะกด ตัวเก้าก่อนนะ ปึ๊บแล้วก็มากดตัวสิบ ตัวสิบก็เสร็จก่อนอยู่ดีนะครับเดี๋ยวลองดูที่จอด้านหลังนะครับตัวนี้คือ GoPro เก้า นะครับตัวนี้คือ GoPro สิบ นะผมกดเก้าก่อน แล้วก็มากดสิบ เห็นไหมครับ สิบถ่ายเสร็จก่อนนะครับขนาดกดทีหลังนะดูนะอันนี้คือ GoPro เก้า นะครับกดแล้วก็มากดสิบ ตัว GoPro สิบ เสร็จก่อนนะครับ เยอะมากเลยนะอันนี้คือพลังของชิป จี พี ทู นะครับ ตัว GoPro เก้า แล้วก็ตัว GoPro สิบ นะครับสามารถที่จะถ่ายเป็นแบบ เอช ดี อาร์ ได้เพราะฉะนั้นถ้าเราไปถ่ายแบบย้อนแสงเสยมุมเสยอะไรเงี้ยเขาชอบมากเลยเพราะเลนส์มันกว้างไงครับพอถ่ายเสยถ้าเกิดไม่มีระบบ เอช ดี อาร์ นะครับคือจะได้ภาพที่แบบมืดๆอะไรอย่างงี้ไม่เห็นรายละเอียดแต่ถ้าเกิดมีระบบ เอช ดี อาร์ นะครับเราก็จะได้ภาพที่เปิดรายละเอียดตัวแบบได้มากขึ้นนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะทำได้ทั้งเก้าแล้วก็สิบนะครับแล้วก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็คือเรื่องของการถ่ายภาพนิ่งแบบไฟล์ RAW นะครับสำหรับช่างภาพหรือว่าใครที่แต่งภาพเป็นนะครับก็อยากถ่ายเป็นแบบไฟล์ RAW กันทั้งนั้นแหละครับเพราะว่าตัวไฟล์ RAW เนี่ยเป็นไฟล์ดิบที่สามารถขุดได้แบบมันมือมากๆเลยนะครับดึงแสงดึงสีสามารถที่จะดึงได้แบบสะดวกสบายครับแล้วก็ดึงได้แบบไฟล์ไม่เละนะครับแต่ถ้าเกิดเราถ่ายเป็น JPEG มาอย่างเดียวเนี่ยเวลาดึงแสงดึงสีนะครับดึงเยอะไป สองสาม stop อย่างเงี้ยนะครับไฟล์ภาพก็เริ่มเละแล้วผมลองดึงดูแล้วเนี่ยมันก็สามารถที่จะดึงได้ดีทั้งคู่เลยนะทั้งตัว GoPro เก้า นะครับเวลาถ่ายเป็นไฟล์ RAW แล้วก็ดึงออกมาเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ครับส่วนตัว GoPro สิบ นะครับก็ตัวความละเอียดภาพเนี่ยมันใหญ่ขึ้นมันก็จะได้เปรียบนิดนึงนะครับเวลาขุดภาพพวกไฟล์ RAW อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้เพิ่มขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะครับอ่ามันก็จะทำให้ได้เวลาเราแต่งภาพเนี่ยมันก็จะสนุกมากขึ้นนะสำหรับตัวไฟล์ RAW นะครับมีทั้ง GoPro เก้า แล้วก็ GoPro สิบ นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างเลยสำหรับตัว Slow Motion แปด เอ็กซ์ นะครับ ต้องย้ำว่า แปด เอ็กซ์ แต่ถ้าเกิดเราถ่ายเป็น หกสิบ อย่างเงี้ย ตัว GoPro เนี่ยก็สามารถดึงได้ สอง เท่า ถ่ายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ดึงได้ สี่ เท่านะครับ เราจะพูดถึงไฟล์วิดีโอที่ถ่ายเป็นแบบ Slow Motion แปด เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งตัว GoPro เก้า เนี่ยสามารถที่จะถ่ายได้ที่ แปด เอ็กซ์ ก็คือ สองร้อยสี่สิบ frame rate ได้แค่ตัว หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะครับ หรือว่า Full เอช ดี เท่านั้นเอง แต่ว่าตัว GoPro สิบ นะครับเขามีการพัฒนาขึ้นมานะครับ ก็คือสามารถที่จะถ่ายได้ไปถึง สองจุดเจ็ด เค ที่ สองร้อยสี่สิบ frame rate นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ไฟล์วิดีโอแบบ Super Slow Motion ที่ไฟล์ดีขึ้นจากตัว GoPro เก้า นะครับ ตัว GoPro เก้า เนี่ยมันได้แค่ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี แล้วเวลาถ่ายเป็นแบบ Slow Motion ด้วยไฟล์มันก็จะ drop กว่าวิดีโอธรรมดาปกติทั่วไปนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ GoPro เก้า แล้วก็ GoPro สิบ นะครับ ยังคงมี Time Warp สามจุดศูนย์ เหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Time Warp Time Lapse Night Lapse นะครับ มีเหมือนกันหมดทุกอย่างเลย ในฟังก์ชันนี้ต้องบอกเลยว่าทั้งคู่สามารถถ่ายได้เหมือนกัน ไม่มีตัวไหนได้เปรียบนะครับ ถึง GoPro สิบ เนี่ยจะออกมาใหม่นะครับ ก็ไม่ได้เปรียบ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าตัว เอ่อ Time Warp สามจุดศูนย์ ที่เป็นทั้ง Time Warp Time Lapse Night Lapse นะครับคือมันสามารถถ่ายได้ความละเอียดสูงสุดได้แค่ โฟร์ เค เท่านั้นเองครับ อีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่ผมค่อนข้างชอบมากๆเลย เพราะว่าผมเนี่ยใช้ GoPro เก้า ตั้งแต่ ห้า สิ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ผมมีปัญหาไอ้เรื่องเนี้ยทุกคนเจอปัญหาแน่นอนคือเรื่องของเอ่อน้ำที่เกาะตัวหน้าเลนส์นะครับ เวลาเราถ่ายติดหมวกกันน็อกเงี้ย แล้วเวลาขับรถเออนี่ครับ เม็ดน้ำมาแปะปึบปึบปึบไม่ว่าจะฝนหนักหรือว่าฝนพรำนะครับ แปะติดหน้าฟิลเตอร์เนี่ยเยอะมากๆนะครับ แต่ว่าตัว GoPro สิบ ตัวนี้เขาบอกว่ามีการ coating มาใหม่นะครับทำให้ตัวเม็ดน้ำเวลาเกาะมันจะไม่กระจายเยอะ แล้วก็ไม่เกาะเยอะนะครับ มันจะเกาะเป็นจุดเล็กๆแบบเนี้ย
ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ตัวนี้คือ GoPro เก้า นะ เห็นไหมว่าตัวเม็ดน้ำเนี่ยจะติดเยอะกว่านะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัว GoPro สิบ เม็ดน้ำที่โดนเนี่ย รู้สึกว่ามันจะน้อยกว่าครับ แต่มันก็ยังติดอยู่แหละ แต่มันน้อยกว่านะ
อันนี้ก็คือการเปรียบเทียบคร่าวๆนะครับสำหรับตัว GoPro เก้า แล้วก็ GoPro สิบ เพราะว่านะครับตอนนี้ตัว GoPro สิบ นะครับยังมีเฟิร์มแวร์ที่จะต้องออกใหม่อีกนะครับ เพราะว่าตอนนี้พวก Horizon Leveling นะครับยังใช้ได้แบบไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ หรือว่าผมลองเปิดดูแล้วมันยังใช้ไม่ได้นะครับ แต่ตัว GoPro เก้า เนี่ยใช้ได้อยู่แล้ว เพราะว่าเฟิร์มแวร์เขาเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ แต่ตัว GoPro สิบ เนี่ยเพิ่งออกมาใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นตัวพวกของเฟิร์มแวร์นะครับก็ยังไม่สามารถใช้ได้แบบเต็มระบบ อาจจะต้องรอกันเดือนปลายเดือนตุลาเดือนพฤศจิกายนนะครับ ถึงจะอัปเดตกันแบบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เฟิร์มแวร์ออกมาเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปทดสอบไอตัว Horizon Leveling นะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าจากตัว GoPro เก้า เนี่ยที่ช่วยเราล็อกเส้นขอบฟ้าได้แค่ ยี่สิบเจ็ด องศานะครับ ตัวนี้สามารถที่จะเพิ่มขึ้นมาได้เป็น สี่สิบห้า องศาสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ Max Lens Mod นะครับสำหรับคนที่ใช้เลนส์ธรรมดาเนี่ยช่วยเราเอียงได้นะครับ ตรงนี้ ยี่สิบเจ็ด องศา ตัวนี้ สี่สิบห้า องศา เดี๋ยวรอเฟิร์มแวร์ออกก่อน เดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูอีกนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ เราจะมีเทคนิคหรือว่า gadget ตัวไหนเจ๋งๆ มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกติดตามชมครับส่วนนี้หมดเวลาของผมแล้ว สวัสดีครับ